เออเออถ้ากระเป๋านะเดี๋ยวเดี๋ยวดูมีไหมโทรศัพท์อยู่ในนั่นน่ะ
เออวางหลัง
ดูนี่เอานี่รถพ่อหลวงอะ
มานี่มานี่มานี่
รถพ่อหลวงอ่ะเปิดกระบะนะ เอออ่ะดูเจ้าที่ตรวจสอบ ของในกระเป๋าในมิดนะ
นี่โทรศัพท์เราเหรอ
เจออะไรมั่ง
ครับ
อายุเท่าไหร่ละมิตร
อายุตอนนี้ย่างห้าสิบแล้ว
ย่างห้าสิบแล้วนะ
ครับ
พื้นเพคนที่ไหน
คนไอ้ กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรอำเภออะไร
ครับ อำเภอเอาอย่างนี้ครับ อำเภอเมือง
เมืองกำแพงเพชรล่ะ
ครับ
แล้วมาอยู่ลำพูนนานแล้วล่ะ
นานแล้วครับ
นายมิตรครับ ก็มีรายได้ดีนี่
อ่าให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อน
วันนี้ <laughs> ติดลบลูกเรียน
ลูกเรียน
เรา ดื่มไหมเนี่ยคือวันเนี้ย
วันมีตังก็ดื่มมีตังก็ดื่มส่วนมากจะ สาวบาทที่กูเหลืองซื้อให้กิน
ไอ้ดื่มแถวไหนอะร้านไหนให้เราไปซื้อ
ผมนี่มันกินร้านนู่นครับคูเปอร์
หรือว่าหรือว่าตะเวนไปที่เขาขาย
โอ้ไปแล้ว เช็คคน
อ่ะ อ่ะสมมติแกสองทางอย่างเงี้ยเราทำยังไง ผลักผลักแล้วยังไง ดึงถอดออกเหรอ
ขาดแน่
อ่ะลองลองผลักดิผลักแล้วดึงดิ ผลักแล้วก็ดึงดึงดึงเลย
ลม
เอาแรงๆเหมือนที่เราทำเลยเอาทำจริงเหมือนเราทำอ่ะให้มันลงเก้าอี้แล้ว
อ๋อแก แกล้มเหรอล้มไหมเอาลองผลักดิ
ลมใส่หลัง
เอาผลักผลักเหมือนเราผลักอ่ะ
เอาผลักผลัก
ผลักเลย
ผลักแล้วก็ล้มแล้วยังไง
มันลมจะ
อ่ะ อ่ะแล้วมาดึงดิ ดึงยังไง ดึงออกเลย
ขาด
อ๋อมันขาดกระเป๋าขาด
สายสายมันขาดเหรอ